สวัสดีครับ วันนี้ไทยทำดีขอเสนอขั้นตอนการผลิตตัวเต็นท์ของ Safari World นะครับ เราก็จะมีขั้นตอนการผลิตตามแบบแผนตามมาตรฐานของเรานะฮะซึ่งทุกหน่วยงานก็จะรับทราบแล้วก็ทำตามนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเราก็จะไปวัดหน้างานนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายขาย แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่วัดหน้างานนะครับ ก็จะไปรับบรีฟนะความต้องการของลูกค้านะครับ ว่าต้องการเต็นท์แบบไหนสีอะไรจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็เอากลับมาที่ออฟฟิศมาออกแบบนะครับ ว่าตรงตามความต้องการของลูกค้าไหมถ้าเกิดลูกค้าโอเคนะครับ ก็ส่งใบเสนอราคานะฮะสรุปเรื่องแบบต่างๆ แล้วก็เรื่องของวันที่จะเริ่มผลิตติดตั้งนะครับ ก็หลังจาก confirm แบบแล้วนะครับ ทางฝ่ายช่างผ้านะครับกับช่างเหล็กก็จะประชุมร่วมกันนะครับ ก็หลังจากทราบสเปคแล้วนะครับ ก็มาวางแผนว่าเราจะจัดทำการผลิตเมื่อไหร่อย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็มีการสั่งใบผลิตออกมานะครับ เช็คสต็อกสินค้านะครับ ผ้าเหล็กข้อต่อวัสดุต่างๆนะครับ ว่าที่โรงงานมีอะไรบ้าง ต้องสั่งซื้อวัสดุอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะสั่งเข้ามาให้ครบนะครับ ตามสเปคตามแบบนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นการเริ่มการผลิตนะครับ โดยช่างเหล็กก็จะ ตัดพวกชิ้นส่วนเหล็กนะฮะข้อต่อนะฮะท่อเหล็กต่างๆตามแบบนะฮะตามจำนวนนะครับ แล้วก็นำมาประกอบเป็นโครงสร้างดูนะครับ ว่ามันสามารถทำแล้วเหมือนกับแบบที่ลูกค้าต้องการหรือไม่นะครับ ส่วนช่างผ้านะครับก็จะตัดผ้าเย็บนะครับออกมานะครับตามแบบเช่นเดียวกันมีการเชื่อมต่อด้วยเครื่องอาร์คความร้อนนะครับ เพื่อให้ผ้านั้นเชื่อมต่อได้อย่างสนิทนะครับ แล้วก็มาประกอบชิ้นส่วนผ้าต่างๆนะจากได้ผ้ากับเหล็กแล้วก็มาทดลองนะครับ ประกอบให้เหมือนตามแบบนะครับ ว่าถูกต้องไหมครบถ้วนไหมยังขาดอะไรหรือเปล่านะครับ ส่วนเหล็กช่างเหล็กนะครับ ก็หลังจากที่มีการตัด ท่อเหล็กแล้วนะครับ ก็มีการอบสีพ่นสีฝุ่นนะครับ เป็นสีพิเศษด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลสีคล้ายๆไม้เลยที่จะเหมาะกับสถานที่นะครับ ก็หลังจากพ่นแล้วก็จะเข้าตู้อบนะครับ ตั้งความร้อนตั้งเวลาต่างๆให้เหมาะสมนะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นช่างที่มีฝีมือที่มีประสบการณ์นะครับ ในการทำถึงจะ ทำตรงนี้ออกมาได้สวยงามและถูกต้องนะครับ นะฮะอันนี้เราก็นะฮะหลังจากที่อบสีฝุ่นแล้วนะครับ เห็นว่ามันก็จะออกมาสวยงามนะฮะสีของเหล็กก็จะสวยงามนะกันสนิมใช้งานได้คงทน แล้วก็ตรงนี้ไม่มีปัญหาเลยครับ ถ้าไปอยู่บนหน้างานโดนแดดโดนฝนต่างๆมีความแข็งแรงนะครับ ส่วนช่างผ้าก็มาตกแต่งแก้ไข นะครับ ว่าตามแบบที่ผ่านมาจะต้องเพิ่มหรือลดนะครับ ผ้าตรงไหนบ้างนะครั แล้วก็ทำผ้าใบส่วนของตรงพื้นนะครับให้ครบถ้วน นะครับส่วนขั้นตอนต่อไปก็จะมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะส่งให้กับลูกค้านะครับว่าหลังจากที่เราเอาเหล็กนะครับเชือกตะไคร่ผ้านะครับมาประกอบรวมกันแล้วเนี่ยเหมือนแบบที่ออกแบบไว้หรือไม่นะครับถ้าโอเคทุกอย่างก็นัดกับลูกค้าในการจัดส่งเพื่อไปติดตั้งที่สถานที่จริงที่ Safari Safari World นะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นการ confirm วันติดตั้งนะครับเรื่องของเอกสารการโอนชำระเงินต่างๆนะครับของฝ่าย ธุรการฝ่ายบัญชีนะครับ แล้วก็ไปติดตั้งที่สถานที่จริงนะครับก็ตรงนี้ ทาง ซาฟารีเวิลด์ก็ทำพื้นทำ footing อะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับพนักงานเราก็เตรียมวัสดุอุปกรณ์นั่งร้านผ้าใบเหล็กต่างๆไปติดตั้งตามแบบให้ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเต็นท์ขนาดใหญ่เลยนะครับสูงประมาณสักเจ็ดเมตรนะครับจะเป็นโซนทางเข้านะอันนี้จะเป็นโซนจิงโจ้นะครับที่ทาง Safari World ได้ renovate ปรับปรุงใหม่นะครับอันนี้ก็จะมีเต็นท์ขนาดกลางนะครับมีการ เต็นท์สวยงามนะครับโชว์เชือกด้วยนะครับจะสังเกตเห็นว่าเหล็กนั้นก็จะเป็นสีที่ใกล้สีน้ำตาลสีใกล้เคียงกับ ต้นไม้นะครับเข้ากับบรรยากาศนะครับ
ค่ะก็งานซาฟารีที่เราทำทำมาก็มีงานงานตัวนี้ก็จะเป็นงานชิ้นใหญ่นิดนึง ขั้นตอนในการผลิตจะจะใช้คนเยอะ เพราะว่าเป็นผืนใหญ่ การวัดการตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขนาดต้องเป๊ะ เราก็มีการวางแผนว่าเอองานตัวนี้มาเนี่ยเราต้องเตรียมอะไรตัวไหนตัวไหนมั่ง เตรียมรอไว้เพื่อว่างานมาจริงๆอ่ะมันจะได้ออกออกไปเร็วพอเวลาถึงมือลูกค้า ก็งานตัวนี้อะไหล่ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็จะมีแค่ว่าเตรียมเย็บสาบเอาไว้ตอกตะไคร่ที่สำคัญก็คือคนผลิตค่ะ ก็ใช้ใช้จำนวนเยอะนิดนึง เพราะว่าผืนใหญ่จริงๆ แล้วการวัดตัดเนี่ยต้องต้องเป๊ะกว่าเราจะทำงานตัวนี้เสร็จก็คือใช้ความสามัคคีค่ะ การวางแผนมอบหมายหน้าที่ในการทำว่าเออคนหนึ่งต้องทำอะไรทำอะไรมั่งค่ะ ก็ใช้ความสามัคคีเป็นส่วนใหญ่ค่ะ งานถึงได้ออกมาได้เสร็จได้ไว
งานซาฟารีเวิลด์ พื้นฐานเราทำงานเต็นท์โดยเป็นอาชีพอยู่แล้วครับ เพียงแค่ลูกค้าส่งแบบมาให้พวกเราทำเราก็ทำตามแบบเขาเหล็กอาจจะเพิ่มขนาดใหญ่ขึ้น รูปทรงแปลกกว่าเดิมขึ้นครับ แต่เราก็มีความชำนาญช่ำชองกับงานเต็นท์เป็นอาชีพอยู่แล้ว สามารถทำได้โดยไม่ติดขัดอะไร ไม่มีปัญหาในการติดตั้งทีมงานเราเป็นมืออาชีพอยู่แล้วครับ ช่วยกันคิดหลายคนว่าเออตรงจุดนี้เราควรใช้เหล็กอะไรเป็นตัวประกอบส่วนประกอบของมันดี ถึงจะเข้ากับรูปทรงที่เต็นท์ตัวใหญ่ขึ้น แล้วก็รูปทรงที่แปลกจากเดิมที่เราทำเพื่อให้ถูกสเปคของลูกค้าที่เขาต้องการครับ
ก็ สุดท้ายนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่รับฟังนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าการบริการของไทยทำดีก็ติดต่อเข้ามาได้ครับขอบคุณครับ